บูชาหลวงพ่อเพี้ยนมาตลอดเลยสิใช่ไหม
ครับครับ
แล้วเลทนี่มันขาดเลยใช่ไหมวันเกิดเหตุการณ์วันนั้นอะ
ขาดครับแล้วตอนเช้า ไปหาครับไปหาครับ
ไปหา หรือว่าเป็นเลทสตัมวาน100 วันหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
ครับ
นี่เป็นลงยาเนี่ยนะน้ำหนัก4 บาทนะครับ
ครับ
ส่วนที่แขวนอยู่นั่นเป็นเหรียญชนะมารนะครับ
ครับ
เนื้อทองทิพย์พินัยกรรมนะครับรุ่นนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้มาบุกบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ท่านหนึ่งนะครับที่ มีประสบการณ์กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับไปติดตามชมในคลิปนะครับว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เป็นใครนะครับแล้วมีประสบการณ์ด้านไหนนะครับมาฟังเขาเล่าให้เราฟังนะครับติดตามชมในคลิปนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านของผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าท่านนี้เป็นใครนะครับ นี่นะครับผู้ช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ผู้ช่วยอะไรครับ
ผู้ช่วยแพทย์สมบูรณ์จาบานครับผู้ช่วยหมู่ที่1ตำบลสมอโคนอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ
ผู้ช่วย ก็เป็นผู้ช่วยมานานยังครับเนี่ย
เป็นได้7 ปีนี่แหละครับ
7 ปีแล้วนะ
ครับ
แล้วผมได้ข่าวมาว่าผู้ช่วย ไปมีประสบการณ์ อะไรนะที่หลังจากที่บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน
ครับก็นี่ครับรุ่นชนะมารแล้ว
อ๋อเป็นเหรียญชนะมารเหรอครับ
ครับแล้วก็เลดครับ
อ๋อนี่เหรียญรุ่นสตัมวาน100 วันนะครับ
ครับ
ชนะมารนี้เขาเรียกพินัยกรรม
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังดิ
ก็วันนั้นไปทาน ข้าวบ้านเพื่อนแล้วก็กลับครับแล้วอยู่ๆมันวูบอะครับ
อ๋อมันวูบ
ครับแล้วก็ขี่ชนเสา กระทู้รั้วชาวบ้านนะครับ
อ๋อ
หักเลยครับ
เสารั้วว่าไงเป็นแถบ
เป็นแถบหักเลยครับผมก็
ขับรถยนต์หรือว่าเป็น
มอไซค์ครับมอไซค์อยู่ๆมันวูบไปครับ
มอไซค์ แล้วขับคนเดียวหรือยังไงมีคนซ้อนไหม
เออ คนเดียวครับไม่มีครับ
กี่ทุ่มดึกไหมเนี่ย
โอ้ประมาณเที่ยงคืนได้ครับ
โอ้โห แล้วสภาพเป็นยังไงตอนที่ล้มแล้วเรารู้สึกตัวอะไรยังไง
ก็รู้สึกตัวว่า เจ็บอะครับแต่
ไม่มีคนมาเห็น
ไม่มีคนเห็นครับก็ลุกขึ้นเอง ก็เอามอไซค์ขึ้น
ก็ยังขับไปได้อยู่
ขับไปได้อยู่ก็นึกว่าเจ็บหนักแต่ไม่เป็นไรแค่ถลกปึกปอกเหมือนโดนหนามแล้วก็ลวดหนามเฉยครับ
ครับ อ๋อไม่มีร่างกายตรงไหนหัก
ไม่ ไม่หักไม่เหิกครับแค่ถลกปึกปอกเฉยๆครับ
เหรอ โอ
ถล้อก
มีผิวหนังถลอกว่างั้นเนาะ
นิดหน่อยครับ ครับหน้าถลอกไม่หักไม่เยอะทีแรกนึกว่าเยอะแน่ครับเพราะเสากระทู้รั้วที่มันเป็นปูนหักเลยครับ
โอ้เสาปูนนะที่เป็นเสารั้วนะ
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าขับมาแรงมืดหรือว่ามองไม่เห็นหรือยังไง
มันวูบครับแล้วมันเป็นโค้งครับแล้วมันดึกครับแสงไฟมันไม่พอครับครับ
มันวูบ มันดึกแล้วนะง่วงนอนด้วยสิเนาะ
ครับ
แล้วมารู้สึกตัว หรือว่าไม่สลบไม่นะคือรู้สึกตัวว่างั้นที่รถ
ครับรู้สึกตัวครับ
ลงเนี้ย แล้วเราขึ้นมา
ก็เอารถออกมาครับ
แล้วก็ขับไปบ้านหรือไปหาหมอ
ขับไปต่อครับไม่ครับกลับไปบ้านต่อครับ แค่ก็นึกว่าเจ็บหนักแต่ไปส่งกระจกก็แค่ถลกเปลือกปอกเฉยๆครับ
อ๋อมีเลือดซิบเลือดอะไรประมาณนี้นะ
ครับ ใช่ครับนึกว่าหนักแน่แต่ไม่หนักครับ
แล้วรถเสียหายเยอะไหม
รถ ล้อเบี้ยวนิดหน่อยครับแฮนด์เบี้ยวนิดหน่อยก็ค่อยๆประคองกลับไปครับ
เอานี่เห็นใส่เสื้อชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยแสดงว่าศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับสตาร์
แล้วมีญาติพี่น้อง บูชาหลวงพ่อเพี้ยนได้ไหม
ก็มีแล้วก็มีผู้ใหญ่ก็บูชาไว้บ้างครับ
ผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยนะ
ครับผู้ใหญ่ละเลศครับ
แล้วก็ลูกหลานมีไหม หลานพี่น้อง
ก็มีนะ ประมวล
อ๋อ
ครับนะประมวล ชื่อประมวลนะครับเห็นเขาลงอยู่ครับ
ก็แสดงว่าเริ่มมั่นใจพุทธคุณแล้วนะ
มันใช่ครับใช่
ก็น่าจะมีคนแนะนำมาแล้วล่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมา มีเจออะไรประสบการณ์เกี่ยวกับอะไรบ้างไหม
มันก็เหมือนช่วยครับแต่เลทนี่วันนั้นก็ไม่ได้รู้นะครับว่าเลท
เนอะ เห็นว่ามันขาดเลยเหรอ
ครับหลุดครับ
หลุดออกจากแขนเลย
ครับอันนี้มันโค้ดของผมมัน
โอ้มัน
420แต่วันนั้นไม่มีงวดเมื่อไม่นานผมก็ดูเอ๊ะ420
อ๋อ หมายเลขอะไรว่างั้นเถอะ
ครับแต่มันออก191อะไรเนี่ยอยู่ทางหน้านี่ครับ
ครับหลังจากนั้นผู้ช่วยก็ บูชาหลวงพ่อเพี้ยนมาตลอดเลยสิใช่ไหม
ครับครับ
แล้วเลสนี่มันขาดเลยใช่ไหมวันเกิดเหตุการณ์วันนั้นอะ
ขาดครับแล้วตอนเช้า ไปหาครับไปหาครับ
ไปหา อ๋อตรงไอ้ตรงตะขอมันใช่ไหม
ตะขอครับตะขอหลุดขาดนะครับ
นี่ถือว่าเป็นเลสสัมมวาน100 วันหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
ครับ
นี่เป็นลงยาเนี่ยนะน้ำหนัก4 บาทนะครับ
ครับ
ส่วนที่แขวนอยู่นั่นเป็นเหรียญชนะมารนะครับ
ครับ
เนื้อทองทิพย์พินัยกรรมนะครับรุ่นนี้นะครับ
ครับ
นี่นะครับ ผู้ช่วยแพร่ ผู้ช่วยหมู่บ้านผู้ช่วยผู้อยู่อะไรนะเขาเรียกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลสมอโคนอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ
ก็ จะแนะนำศิษยานุศิษย์ยังไงเกี่ยวกับบูชาวัตถุมงคล แล้วการใช้รถใช้อะไรเนี่ยเวลาเราขับ
ก็
แนะนำหน่อย
เราก็นับถือครับผมว่านับถือก็ แต่ความปลอดภัยก็คือความปลอดภัยแต่ผมเชื่อครับเพราะผมเจอด้วยประสบการณ์ด้วยตัวเองครับ
ครับ เจอเลยตัวเอง
<laughs> เจอด้วยตัวเองเชื่อว่าเจ็บหนักแน่แต่มันไม่เป็นอะไรเลยครับมันไม่เป็นอะไรเลยเชื่อพุทธคุณครับเชื่อเลยครับ
แสดงว่าคืนนั้นไม่มีใครมาเห็น
ไม่มีครับผม
แล้วมาใครมาตอนเช้ามารู้กัน
มารู้ผมก็มารู้ชาวบ้านก็รู้แล้วก็ผมก็เลยรี
มารู้ตอนเช้าว่างั้นน่ะ
บตอนเช้าก็รีบมารีบมาเก็บครับ
อ๋อมาหาชิ้นส่วนที่มันหายไป
ครับ ครับแต่นี่ไม่ขาดครับ
อ๋อก็อยู่ในคอเนาะ
ครับ
นี่แสดงว่าเจอเหตุการณ์จริงด้วยตัวเองอะเนาะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็นี่แหละครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับ
ผู้ช่วยแพร่นะครับ
ครับ
ซึ่ง เขาซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ด้านนี้มาได้ชัดเจนในตัวเขาเองนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นรุ่นที่ รุ่นไหนก็ได้นะครับที่ หลวงพ่อเสกไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถบูชาติดกายแล้วก็จากหนักก็กลายเป็นเบาจากเบาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอย่างผู้ช่วยแพทย์เนี่ย
ครับ
ผมฟังแล้วน่าจะหนักเพราะว่ามันชนเสารั้วนะครับและเสารั้วเป็นเสาปูนนะครับชนหักเป็นแถบเลยเหรอ
หักครับ
แต่รถมอเตอร์ไซค์ก็เสียหายว่างั้นนะก็ต้องซ่อมแต่ตัวเอง
ครับ ไม่เป็นไร
บาดแผลคือถลอก
ถล ถลอกถลกถลอกเฉยๆครับไม่มีหักไม่มีหนักเลยครับ
ไม่มีหักไม่มีอ๋อ แล้วตอนเช้าถึงไปหาหมอเลยไง
ไม่ไปครับ
ไม่มีปวดไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เลยครับแค่เหมือน
มันบวม
ลวดหนามแล้วก็หนามขูดขูดรอยขูดเฉยๆครับ
อ๋อ ครับนี่แหละครับประสบการณ์จากผู้ช่วยแพทย์นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องจริงที่ผมก็ติดตามดูจาก Facebook นะวันนี้มีโอกาสก็เลย มาขอสัมภาษณ์ลงใน YouTube ช่อง Sornor Channel เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ใหม่ๆได้ทราบกันนะครับว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน ทุกรุ่นทุกเนื้อบูชาแล้วมีพุทธคุณนะครับสามารถคุ้มครองผู้บูชาได้นะครับ ก็ ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณผู้ช่วย
ครับ
แพทย์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยแพทย์ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี